ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับจากช่องจำนอง Channel นะครับผมนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันนะครับอีกครั้งนะครับเนาะนะครับ มาพบมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นยังไงกันแน่นะครับช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าฝนฟ้าอากาศนะครับเนาะ วันนี้ก็รู้สึกว่าฝนตกนะครับฝนครึ้มแล้วก็ตกอยู่ตลอดเวลานะครับเนาะวันนี้ก็ <coughs> วันที่ 25 นะครับ วันที่ 25 นะครับ นะตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ 2500 นะครับ 67 นะครับ วันนี้นะครับก็มีการนะครับปล่อยซีเซอร์นะครับผลงานเพลงนะครับของน้องหมิวณัฐพรนะครับ นะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะช่วยกันนะครับช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับเนาะให้กับน้องหมิวณัฐพรด้วยนะครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นะวันนี้ก็ปล่อยทีเซอร์แล้วนะครับ ปล่อยทีเซอร์แล้วนะครับ ก็ขอให้ FC พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับเนาะช่วยกันสนับสนุนนะครับ ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันเชียร์นะครับเนาะ วันนี้ก็ นะปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับ ซีเซอร์นะครับผลงานเพลงนะครับมื้อนั้นสิมีบ่นะครับมื้อนั้นสิมีบ่นะครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับน้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินนะครับเนาะให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเนาะที่จะนำพานะครับวงหมอลำเพชรลำเพลินของเรานะครับเนาะให้โด่งดังนะครับเนาะไปข้างหน้านะครับนะเราก็มาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์นะครับ ช่วยกันกดแชร์ช่วยกันกดอะไรนะครับเนาะให้กับ ผลงานเพลงนะครับน้องหมิวณัฐพรนะครับเนาะมื้อนั้นสิมีบ่นะครับเนาะพี่น้อง FC นะครับเนาะนะครับวันนี้ก็มีโอกาสดีฤกษ์งามยามดีนะครับเนาะวันนี้ก็ทางพ่อพยาบาลสายจวดนะครับหรือว่าพ่อพยาบาลมนพชัยนะครับเนาะก็พาน้องหมิวนะครับไปกราบขอพรนะครับกับปู่สุนชัยนะครับเนาะนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเนาะในอนาคตในอาชีพการงานของเจ้าของนะครับเนาะก็ขอให้นะน้อง <coughs> นะ จงซื่อสัตย์นะครับเนาะซื่อสัตย์นะครับกับหน้าที่การงานของอาชีพของเจ้าของนะครับเนาะนะครับก็ขอให้น้องเจริญนะฮะก้าวหน้านะครับในอาชีพนะครับการงานนะครับเนาะนะทางด้านศิลปินนะครับเนาะก็ขอให้น้องนะครับรักษาคุณงามความดีนะครับเนาะนะครับกับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะก็ขอให้จงเจริญเจริญนะครับในหน้าที่การงานนะครับเนาะแล้วก็เพลงนะครับมื้อนั้นสิมีบ่นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเนาะตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ6-7พันไปแล้วนะครับเนาะนะครับ6-7พันนะครับช่วงเวลานะก็ประมาณ 14นาฬิกาหรือว่า 2-3โมงนะครับเนาะ2โมงเกือบ3โมงนะครับเนาะ2โมงกว่าๆนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ 7,000 กว่านะครับ 7,000 ไปแล้วนะครับสำหรับซีเซอร์นะครับของน้องหมิวณัฐพรนะครับเนาะปล่อยวันนี้นะครับเนาะนะก็ FC ก็ไปให้กำลังใจกันหลายนะครับเนาะก็ขอบคุณนะครับเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ที่รักและเมตตานะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องหมิวณัฐพรด้วยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับเนาะมาช่วยกันนะครับมานะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ จากช่องจำนอง Channel ก็แล้วก็ช่องจำนองพามวลนะครับเนาะก็มาช่วยกันโปรโมทมาช่วยกันสนับสนุนมาช่วยกันเชียร์นะครับเนาะ ลูกหลานนะครับทางสกลนคร นะครับสำหรับน้องหมิวณัฐพรนะครับกับชีวิตนะครับเนาะที่ดิ้นรนต่อสู้นะครับเนาะนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ น้องหมิวณัฐพรนะครับเนาะก็ยังมีน้องอยู่อีกหนึ่งคนนะครับเนาะหรือว่า เป็นเสาหลักนะครับเนาะถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวคือกันนะครับสำหรับน้องหมิวณัฐพรนะครับเนาะ แล้วก็ตอนนี้น้องหมิวณัฐพรนะครับก็ไปขอพรกับปู่สุนชัยนะครับเนาะอยู่ทางขอนแก่นนะครับเนาะแล้วก็ไปช่วยลุ้นช่วยเชียร์นะครับเนาะกับหมอลำไอดอลด้วยนะครับสำหรับน้องหมิวณัฐพรนะครับเนาะ นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับและโอกาสที่ดีนะครับเนาะ ที่ได้ไปหมอลำไอดอลด้วยนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ FC ทุกคนทุกท่านช่วยกันไปคอมเมนต์ช่วยกันเชียร์ด้วยนะครับสำหรับน้องหมิวณัฐพรนะครับ นะ วันนี้ก็รู้สึกว่า นะนางเอกเบบี้หรือเปล่านะครับวันนี้ที่จะขึ้นนะครับเนาะหรือว่า น่าจะเป็นนางเอกเบบี้นะครับ ก็ช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันเชียร์นะครับสำหรับทีมงานของหมอลำเพชรลำเพลินก็หลายคนนะครับเนาะที่ ไปทางหมอลำไอดอลนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นน้อง ไฮปนัดดานะครับพระเอกเล็กนะครับเนาะ พระเอก น้องเมย์วิภานะครับเนาะ หลายคนนะครับหลายท่านน้องมิวณัฐพรนะครับ นางเอกเบบี้นะครับก็ถือว่าหลายคนอยู่นะครับเนาะก็ช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับเนาะแล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะครับเนาะวันนี้นะครับเนาะปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับซีเซอร์นะครับสำหรับผลงานเพลงนะครับมื้อนั้นสิมีบ่นะครับเนาะก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับเนาะพี่น้อง พ่อพ่อแม่ทุกคนนะครับช่วยกันสนับสนุนลูกหลานนะครับเนาะให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับไปข้างหน้านะครับ สำหรับน้องมิวณัฐพรเพชรลำเพลินนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ใช้เพชรลำเพลินเต็มตัวนะครับเนาะพี่น้องนะช่วยกันสนับสนุนนะครับ ให้น้องได้ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเนาะก็จะได้พาวงหมอลำเพชรลำเพลินของเรานะครับเนาะ ให้เฮงๆปังๆนะครับเนาะไปในวันข้างหน้านะครับเนาะในอนาคตนะครับ นะก็ อย่าลืมนะครับเนาะก็วันที่1นะครับ1สิงหาคมนะครับ2567 นี้นะครับก็จะเป็นการปล่อยซิงเกิลนะครับซิงเกิลแรกของน้องนี่แหละครับเนาะก็ผลงานเพลงมื้อนั้นสิมีบ่นี่แหละนะครับเนาะ นะ จะปล่อยนะครับให้ดังไปทั่วโลกนะครับเนาะนะครับ วันที่ 1นะครับจะได้ชมพร้อมกันเต็มนะครับ เต็มเพลงหรือว่าเต็มรูปแบบนะครับในด้าน เพลงเสียงร้องแล้วก็มิวสิกนะครับ นะแล้วก็มาดูสภาพนะครับ การเป็นอยู่นะครับเนาะในชีวิตจริงนะครับของน้องหมิวเป็นจังใดนะครับก็ไปชมในมิวสิกวิดีโอนะครับนะท่านก็จะได้รู้ว่าน้องหมิวนะครับเป็นคนที่สู้ชีวิตขนาดไหนนะครับเนาะพี่น้องนะครับเนาะช่วยกันนะครับช่วยกันกดแชร์กดไลค์นะครับช่วยกันกดติดตามนะครับเนาะให้น้องน้ำแน่นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับน้องหมิวณัฐพรเด้อพี่น้องนะครับเนาะสำหรับผลงานเพลงแรกชุดแรกหรือว่าซิงเกิลแรกนะครับของน้องก็ขอให้นะครับเฮงๆปังๆดังไปทั่วโลกนะครับเนาะ ก็ขอให้พ่อพ่อแม่ทุกคนนะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับช่วยกันเชียร์ช่วยกันกดติดตามช่วยกันกดแชร์ช่วยกันกดไลค์นะครับเนาะนะเพื่อ จะได้มีชื่อเสียงนะครับโด่งดังนะครับไปวันข้างหน้านะครับเนาะที่จะนำพาทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเรานะครับเนาะให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับให้ทุกคนได้รู้ทุกคนได้เห็นนะครับติดตานะครับเนาะในฤดูกาลที่ 4 หรือว่าฤดูกาลต่อๆไปนะครับเนาะนะครับถือว่า น้องก็ เต็มที่นะครับเนาะน้องก็เต็มที่ในการ ร้องนะครับในการทำมิวสิกนะครับเนาะก็เป็นชีวิตจริงนะครับเนาะเป็นชีวิตจริงของน้องนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับทางพ่อพยาบาลนะครับสายจวดหรือว่าแม่พรพิรดีนะครับที่เล็งเห็นความดีของน้องนะครับเนาะที่เล็งเห็นความดีของน้องก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่มองเห็นความดีของน้องนะครับที่ทำ ซิงเกิลเพลงนะครับเนาะซิงเกิลเพลงซิงเกิลแรกนะครับของน้องหมิวณัฐพรนะครับก็ น้องหมิวณัฐพรนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเนาะน้องก็เป็นดีกรีของไมค์ปลดหนี้หรือว่าไมค์ ชิงทุนหรือว่าเสี่ยงโชคนี่แหละนะครับเนาะนะสอบเป็นแชมป์อยู่2สมัยนะครับเนาะสำหรับน้องหมิวณัฐพรก็ถือว่าดีกรีไม่ธรรมดาคือกันนะครับเนาะ ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านช่วยกันนะครับช่วยกัน นะสนับสนุนนะครับ นะขอให้ช่วยกันสนับสนุนนะครับแล้วก็ไปช่วยกันเชียร์ทางหมอลำไอดอลด้วยนะครับเนาะนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็มาช่วยกันกด แชร์นะครับกดไลค์ <coughs> นะครับให้กับน้องหมิวณัฐพรกันก่อนนะครับวันนี้นะครับปล่อยซีเซอร์นะครับมือแรกนะครับมือแรกก็รับรองว่ามือนี้นะครับ รับรองว่ามึนนะครับบ่พลาดแน่นอนต้องได้แน่นอนนะครับตอนนี้ก็ 7,000 ไปแล้วนะครับเนาะ สำหรับนะ ตอนนี้นะครับเนาะนะครับก็จะถึงคืนนี้นะครับก็เป็นหมื่นนะครับเนาะก็ขอให้ช่วยกันนะครับเนาะช่วยกันเป็นแบบนี้แหละนะครับเนาะสำหรับ FC ของหมอลำเพชรลำเพลินหรือว่าหมอลำ เสียงสะออนนะครับเนาะนะครับ ก็ช่วยกันสนับสนุนก็แล้วกันนะครับเนาะเพื่อให้ลูกหลานนะครับได้มีชีวิตชีวาดีๆนะครับเนาะหรือว่าทำให้ทีมงานนะครับเนาะ หมอลำเพชรลำเพลินของเราได้มี คุณภาพขึ้นนะครับเนาะอัปเกรดขึ้นนะครับเนาะถ้าในทางวงเรานะครับเนาะมีนักร้องที่มีชื่อเสียงนะครับเนาะ มีนักร้องที่มีชื่อเสียงนะครับเนาะ ที่เป็นกระแสมาดีนะครับนะผลงานออกมาดีนะครับเนาะ เจ้าภาพก็จะมาดีด้วยนะครับเนาะพี่น้องนะครับเนาะก็เห็นข่าวแว่วๆว่าทางภาคเหนือนะครับเนาะ หรือภาคกลางนะครับเนาะก็ที่ติดต่อทางหมอลำเพชรลำเพลินของเรานะครับเนาะนะเพื่อจะเอาไปชมนะครับน้องมิวณัฐพรนะครับโดยตรงนะครับเนาะ ก็รอติดตามนะครับเนาะสำหรับ FC ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหรือว่ากำแพงเพชรนะครับเนาะโซนภาคกลางนะครับเนาะที่กำลังติดต่อนะครับเนาะ ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเราไปทำการแสดงนะครับเนาะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ FC ที่ ได้ไปชมได้ไปติดตามด้านหน้าเวทีนะครับเนาะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะ ถือว่า เต็มที่นะครับเนาะสำหรับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเรานะครับเต็มที่นะครับช่วงนี้นะครับเนาะ หมอลำเพชรลำเพลินของเราก็ยังจะ มีนะครับเสริมทัพอีกมากมายนะครับเนาะนะครับนักร้องดาวรุ่งดวงใหม่อีกเพียบมากมายหลายหน้าหลายตานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องโลโก้นะครับนอกพระเอกน้อยของเรานะครับเนาะนะครับก็ น้องโลโก้นะครับสราวุธนะครับเนาะเพชรลำเพลินนะครับเนาะ ก็มาเสริมทัพอีกหนึ่งท่านนะครับเนาะนะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับ FC ของน้องโลโก้นะครับก็ช่วยกันสนับสนุนนะครับ หมอลำเพชรลำเพลินคือเก่านะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะที่มาเสริมทัพนะครับเนาะที่มาจากออดิชั่นนะครับเนาะที่ผ่านมานะครับเนาะก็มีหลายคนหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องไพลินน้องเนยนะครับเนาะ น้องสอนชัยน้องมิวนะครับอนุศักดิ์นะครับน้องพระพายอย่างสี่นะครับเนาะหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะ หรือว่าจะเป็นน้องเนเน่เนเนิร์ดอะไรครับนะครับหลายๆคนนะครับเนาะหลายๆท่านก็ช่วยกันนะครับเนาะช่วยกันสนับสนุนช่วยกันเชียร์นะครับเนาะนะครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเราล้วนจะมีคุณภาพทั้งนั้นนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเนาะก็มา เชิญชวนนะครับให้ FC ทุกคนทุกท่านพ่อแม่ทุกคนนะครับเนาะ มาช่วยกันสนับสนุนช่วยกัน กดแชร์นะครับช่วยกันกดไลค์นะครับเนาะให้กับน้องมิวณัฐพรด้วยนะครับวันนี้ปล่อยซีเซอร์เป็นมื้อแรกนะครับเนาะเป็นวันแรกนะครับเนาะเป็นวันแรกนะครับนะปล่อยซีเซอร์วันนี้นะครับเนาะอีกวันที่1นะครับอีกไม่กี่วันนะครับวันที่1นะครับก็ จะปล่อยเป็นทางการนะครับเพราะให้ดังไปทั่วโลกนะครับเนาะสำหรับผลงานเพลงมื้อนั้นสิมีบอนะครับเนาะมันต้องมีแท้ๆนะครับเนาะฤดูกาลนี้หมอลำเพชรลำเพลินของเราจะต้องเฮงๆปังๆนะครับเนาะขอให้ งานนะครับเข้ามาหลายๆนะครับเนาะในฤดูกาลนี้นะครับเนาะเอา200 up นะครับอ่ะเป็น200 up ไปนะครับเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเนาะแล้วก็เพลงน้องมิวณัฐพรก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับเนาะขอให้ล้านแตกไปนะครับเนาะ <laughs> นะครับเนาะช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนก็ฝากด้วยนะครับ ช่องจำนอง Channel แล้วก็จำนองข้ามวนนะครับ วันนี้ก็มาเชิญชวนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วยกันนะครับไปสนับสนุนไปช่วยกันเชียร์นะครับเนาะสำหรับน้องหมิวณัฐพรนะครับน้องวันนี้ก็ปล่อยซีเซอร์วันแรกนะครับปล่อยซีเซอร์วันแรกตอนนี้ก็ 7,000 ไปแล้วนะครับเนาะนะ7,000 ไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ ช่วยกันสนับสนุนนะครับแบบนี้ตลอดไปนะครับเนาะนะก็ ทีมงานนะครับหมอลำเพชรลำเพลินหรือว่าทีมงานทุกคนนะครับจะได้ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ขอให้เรานะครับมีนักร้องนะครับที่มีชื่อเสียงมีกระแสดีๆนะครับเนาะอย่างน้องหมิวณัฐพรนะครับเนาะ นะครับช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์นะครับซิงเกิลแรกของน้องนะครับรับรองว่าเฮงๆปังๆแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ ให้ FC ทุกคนนะครับเนาะขอให้ FC ทุกคนนะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับในหน้าที่การงานนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเด้อนะครับเนาะวันนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ จบก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวก็มาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ หรือว่าไลฟ์สดนะครับเนาะอย่ามาแรงนะครับเนาะอย่ามาแรงนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม